สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ หุบป่าตาด จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เราก็แวะมาดู กิ้งกือมังกรชมพูนะครับ ซึ่งเป็น สัตว์ที่จะ พบได้ประจำที่นี่ในฤดูฝนนะครับ ลองดูซิว่าเขาอยู่ที่ไหนกันบ้าง นี่นะครับเขาก็จะอยู่ตาม ก้อนหินนะครับ ที่เป็นหลืบเป็นช่องแบบนี้นะครับ สีสันสวยงาม มีอยู่หลายตัวครับ รอบนี้เราก็พบกัน ประมาณสิบกว่าตัวเลยครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามแบบนี้ครับ หาไม่ยาก ถ้าใครมาก็ ลองเดินหาดูนะครับ ตามก้อนหิน เห็นได้ชัดเจนครับ เพราะว่าสีเขา สวยงามสดใสครับ ลองมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง